สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องปอค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบง่ายๆแบบนี้มาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวนะคะใช้อยู่ที่30เซนติเมตรนะคะ วัดจากปลายริบบิ้นนะคะ ถึงตรงรอยที่แม่เหมียวจะพับนะคะ11เซนติเมตรค่ะ เส้นที่1นะคะเป็นฐานนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่1เป็นฐาน เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะของเส้นที่1ลงไปนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะของเส้นที่2ลงไปนะคะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่3นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นจากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้าย ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราก็พับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายนะคะ เราก็สอดนะคะ มาทางขวามือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของรูที่1นะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพลิกกลับด้านค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนนะคะ เราสอดลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากทางขวานะคะ เราสอดไปที่ซ้ายค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราก็สอดขึ้นไปนะคะ ด้านบนนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากทางซ้ายมือ เราก็สอดนะคะ ไปที่ขวามือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวจะทำเส้นที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมานะคะ ด้านล่างแล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะคะจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงไปนะคะด้านล่างนะคะแล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีเขียวนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่อยู่จากทางด้านหน้าเรานะคะจับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือค่ะจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะแล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับนะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะแม่เหมียวจะเริ่มเส้นริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือนะคะ เราก็ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะแล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเขียวนะคะ แล้วเราก็ดึงไปให้กระชับค่ะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเราก็จะทำเส้นจากทางซ้ายมือนะคะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างนะคะแล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาออกอยู่ด้านล่างนี้นะคะนี่นะ เส้นต่อไปนะคะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเขียวค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายนะคะจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมานะคะด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ เราก็แต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ตัดให้ครบนะคะทั้ง8เส้นนะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานของแม่เหมียวนะคะเป็นรูปแบบง่ายๆมาแนะนำ